วันนี้จะพามากินอาหารอร่อย ที่ร้าน spaghettihouse ประชาชื่น นัดกับคุณอามไว้ เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันในร้าน สวัสดีค่ะเพื่อนๆกินแก้มตุ่ยตะลุยเที่ยววันนี้พามาแถวประชาชื่น มากินร้านอาหารไทยอิตาเลียน แขกพิเศษไปด้วยคือคุณอาร์มบินไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันได้มีโอกาสอันดีมาลองชิมอาหารไทยอิตาเลียนนะคะแถวแถวประชาชื่นดังมาก
ร้าน
ของจริง
เนี้ยเป็นร้านในตำนานแล้วก็มีอาหาร สไตล์อิตาเลียนไทยเนี่ยรสเข้มข้นมาก เดี๋ยวจะให้ชิมวันนี้นะคะ มีหลายเมนูเลย
แสดงว่าต้องหนักไปทางพวกพาสต้าเนาะอุ้ย
<laughs> สปาเกตตี
ของโปร
แรกเราจะมาเริ่มที่ appetizer ก่อน ตัวนี้คือตับกระเทียมค่ะ
โอ
นี่ดูนะตับก้ระเทียม น่ากินไหมเลิศมากเลยนะเขาผัดมาไม่ได้มันเยิ้มยามอะไรมาเลยนะคะ ผัดดูแห้งๆ
อืม
ฟินเลยนะ ตับเขาทำมาสุกพอดี
สุกพอดีนุ่มด้วย
สุกพอดีนุ่ม แล้วก็ความเค็มกำลัง
นัว
นัว
นี่นะคะอีกจานหนึ่งที่น่ารับประทานมากนะคะขนมปังหน้ารวมนะ
คล้ายๆกับพิซซ่า กรอบ อร่อยมาก
อืม
เมนูอีกอันหนึ่งที่แนะนำจานต่อไป appetizer มันทอด ดูที่หน้าตาน่ากินไหมดูสิเนี่ย
อืม
ดู
อืม อร่อยมากนี่คือ
ทอดร้อนๆเลยนะ
ใช่ชุบแป้งมาด้วยเลิศน่ะกรอบข้างในนุ่ม
รสดีมาก
กลมกล่อมนัวมากๆค่ะ
ร้านนี้เขาก็ไม่ธรรมดานะเขามีซุปให้กินด้วยอีฉันสั่งเป็นซุปข้าวโพดมาค่ะ
อันนี้ซุปเห็ดค่ะ
หอมจ้ะ
อืม
กินได้ผ่านเมนูแนะนำต่อไปก็คือสปาเกตตี้หอยลายผัดกับพริกแห้ง ดูที่น่ากินมากเลยร้านนี้เขาใช้วัตถุดิบอย่างดีนะคะคุณอาม
ถูกต้องเพราะว่าลักษณะเนี้ยจะเป็นลักษณะแบบว่าอิตาลีทางตอนใต้นะคะแถวเนเปิลหรือว่านโปลีแถวนั้นจะมีอาหารทะเลเยอะ
ดู เลิศมาก สปาเกตตี้ต้มยำกุ้ง
แบบกุ้งตัวใหญ่ ใหญ่
กุ้งเขาใช้กุ้งลายเสือนะจ๊ะ
ชิรี
เขาบอกว่าเครื่องต้มยำนี่คือเอามาตำใช่ไหมคะแล้วก็นำมาผัดกับสปาเกตตี้ในสูตรของเขาเองความเข้มข้นแล้วก็รสชาติในแบบสไตล์ต้มยำจานนี้ผ่านเลยให้10คะแนนเลยจานนี้ดีมาก
อืม เต็ม 10ค่ะสุดยอ ด
หอมจังเลย
ที่สุดเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเส้น Angel Hair นะคะ มาผัดเป็นแบบว่าคาโบนาร่าค่ะ
นี่มาต้องลองคาโบนาร่า angel hair
Hair
ครับซอสไข่กุ้งอีกต่างหาก
ค่ะ แล้วก็มีผสมในส่วนของทูน่าเข้าไปในซอสด้วยนะคะ
นี่คุณจานนี้เป็น signature ของร้านเลยนะคะ
อ
สืปาเกตตี้ขี้เมาทะเล
ม
ก็กินผัดขี้เมาที่เนี่ยคุณเขาเรียกว่า request ได้ว่าระดับความเผ็ดเผ็ดแค่ไหนคุณแซ่บแค่ไหนคุณอยากการร้อนแรงแค่ไหนคุณบอกที่ร้านได้เลยความเด็ดของเขาอีกอย่างนึงก็คือเขาใช้ของสดอย่างนี้ไม่ใช่ของ frozen นะจ๊ะคนที่ชอบอาหารไทยสไตล์นะคะมันจะมีข้าวผัดปลาเค็มโรยด้วยเบคอนที่นี่เขาผัดมาได้แห้งแล้วก็ตัวเนื้อเบคอนก็ดูกรอบๆมากเลยน่ากินมากเวลากินจะต้องแก้มพริกทอด
อืม เบคอนกรอบๆนะ ใช่
เมนูสุขภาพแนะนำสำหรับสาวสวยอย่างเธอ เป็นผักโขมโรยด้วยเบคอนกรอบนะคะจานนี้ เขาพิเศษตรงที่ว่าผัดผักโขมด้วยน้ำเมนูแนะนำอีกอันหนึ่งนะคะคุณทานสปาเกตตี้เลี่ยนๆอะไรมาแล้วเนี่ยเราม
ว้าย แซ่บแซ่บี
สลัดยำทะเล
อู
นำส้ลัดมาผสมผสานกับการเป็นยำยกทะเลมาเหมือนเดิมสดๆใหม่ๆรสแซ่บๆนัวๆเนี่ยด้านล่างเนี่ยจะวางเรียงแบบเป็นสลัดผักนะคะแต่ว่าท็อปปิ้งด้วยตัวทะเลสดๆแล้วก็ราดด้วยน้ำยำแบบสีแซ่บอิ่มอร่อยมากๆนะคุณอาม
จ้าถูกต้องความอร่อยจัดสรรอย่างนี้เนี่ยนะคะ มากันเลยนะคะที่ร้าน Spaghettihouse ประชาชื่นนะคะ ถ้าใครมาจากทางวิภาวดีรังสิตนะคะพอมาถึงบอมาเช่แล้วนะคะ มองขวามือค่ะจะเห็น ตึกแถวนะคะ แล้วก็เขียนว่าร้าน Spaghettihouse มาได้เลยนะคะ นอกจากนั้นเขามี Delivery เปล่าคะเนี่ย
มีค่ะสั่งผ่าน LINE MAN แล้วก็ GET ได้นะคะ
Grab ก็ได้ถ้าเข้าที่เพจ Spaghetti House ประชาชื่นค่ะ ก็จะมาดูได้ค่ะว่าในร้านมีอะไรรับประทานแล้วก็สั่งกันได้เลยค่ะ
หน้าเราจะไปทานที่ไหนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่